เอาครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นอีกทีนึงให้ยับเลยนะครับผมอยากจะได้ให้มาก
ไม่รู้อะ
อย่าว่าแต่มึงด่าพวกมันเลยทีมกูยังด่ากันเองแล้ว <laughs> ไม่ไหวโอ้ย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 ชิบหายแล้ว
<laughs> ดาบทองตก
ชิบหายแล้วไปไหนแล้วครับรู้สึกว่าจะวงแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Hero of Newerth นะครับผมกับเกมที่เอ่อตอนแรกเรามีสี่คนแล้วเราอ่ะขอประชากรอีกทีมหนึ่งครับผมเฮ้ยลีกกูหน่อยดิกูไม่เล่นไม่ไหวแล้วนะครับผมคือเราเองก็ไม่ได้จัดสรรฮีโร่มาพร้อมที่จะสู้มากนะฮะแต่ว่ากดไปกดมานะครับกลายเป็นฮีโร่เราดีนะคุณผู้ชมครับแต่ อยากให้เห็นนะครับผมถึงความดุเดือดนะครับผมนี่ครับตอนนี้คือเขาด่ากันยับเลยใช่
ดีกว่าฮีโร่ก็ ปากอีกทีมอเล็กกูบอกเลย
ฮะ
ดีกว่าฮีโร่ก็ปากอีกทีมอะตอนเนี้ย
<laughs> แล้วแล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับเนี่ยเออมันเกิดการเสี่ยมกันในทีมด้วยนะผมในทีมบอกว่าเฮ้ยมึงด่ามันดิเพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับเราไม่ได้แบบอยากจะมีปากมีเสียงนะแต่ว่าคุณผู้ชมดูนี่ครับแม่งด่ากันแต่ต้นเลยครับผมแบบโอ้โหขอรีหน่อยครับไม่เลไม่รีโว้ย รอคอนไปนี่คำนี้มันแทงใจดำ และวันนี้นะครับผมมึงรอคอนใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดแบบเบิ่มๆนะครับจัดแบบเบิ่มๆให้เขาหน่อยนะครับผมทางด้านของเอ่อใครนะ ปัตฮันเตอร์หรือใครนะตัวอะไรนะที่มาด่ามึงเมื่อกี้จำไม่ได้ละ โอ้โหเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับยิงว้าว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 โดนโอ้โหนัดเดียว
อู้ มานาหมดโหู
เสียดายเสียดายเสียดายนี่ครับเป็นเดวเลอร์กับเอ่อ มังกี้โอ้โห
อ่ามังกี้มังกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดอกต้องดอกไอเด็กนี่ดอกเด็กนี่
ใช่ใช่นี่น่า อ้าวจุดเลยนะครับผมรอคอนมาล่ะ เฮ้ยอย่าลืมคอนนะสี่ศูนย์แล้วนะ บอกว่าอย่าลืมคอนนะอย่าลืมคอนนะ <laughs> เอาครับผม
ไอไอรอคอนนี่เก็บไว้ที่หลังก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
รอรอรอเดี๋ยวค่อยรอเดี๋ยวค่อยรอนะ
ตรงนี้ต้องเป็นช่วงบิวบิวก่อนให้มันกระตุ้นนิดนึง
เออมีปากมีเสียง
คือคือเรายังไม่การันตีว่าเราชนะไงอย่าไปปากดีมาก
<laughs> เอาครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นอีกทีนึงให้ยับเลยนะครับผมปั่นให้เขาแบบร้อนอ่ะเอาจริงๆอ่ะเวลาที่ใครก็ตามหัวร้อนนะครับผม เขาจะเล่นไม่ดีอันนี้จากจากใจเลยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีสติน้อยลงนะครับผมเขาจะรีบแบบรีบมาฆ่าเราอ่ะเอาง่ายๆโดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะยืนตำแหน่งดีหรือเปล่านะหรือว่าเราจะมีใครอยู่ตรงในป้อมด้วยหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่กับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าเขาจะสนใจคือ
ใช่ อาจจะไปโฟกัสกับการแชทก็ได้นะ
ใช่เขาจะเห็นแค่เฮ้ยกูกูออกมาจากแมปแล้วจัดแม่งดิเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฮีโร่ดีกว่านะครับทีมเราครับผมมีอาร์เทลลี่มีวอเอ่อวอชีฟครับผมแบ็กสมิธช้างแล้วก็เป็นแฮมเมอร์นะครับ ส่วนอีกทีมนึงมีมังกี้คิง เดวลเลอร์ครับผมมาสเตอร์ออฟอาร์มบลัดฮันเตอร์และเอโรเนียนะฮะ ก็เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอน ยิ่งมังกี้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในประชากรที่ปากดีครับผมนี่ครับอย่างนี้ครับผมไปบอกเลยว่าเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย เออเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบประชากรที่แบบเนี้ย มันจะหิวไงมันจะแบบเออ มันจะมันจะไม่มีสติอะว่างั้นเถอะ <laughs> กลับลพบุรีไป <laughs> เอาฮะก็เดี๋ยวเห็นกันว่าวันนี้เราจะสามารถทำให้เขานั้นร้อนได้หรือเปล่าเพราะจากตอนแรกเขาพิมพ์ยับเลยคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเข้ามานะฮะคือเข้าไม่ทันว่างั้นเถอะกำลังโหลดห้องอยู่แต่
ถอยไป
เดี๋ยวเจอสิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้มังกี้นี่ตัวเปิดเลยอืมไม่รู้นึกนึกว่าเต้นึกว่าเต้แม่งเอ้ยตัดเปิดเปิดก่อนเลยนะไม่รีเว้ยโอ้โหสุดมาก
ตัวเปิดตัวเปิดอุ้ยมังกี้เขาได้รูนครับผม เอาฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเจ้า skill ตัวนี้กันหน่อยนึงแล้วกันนะครับผม skill หนึ่งอะ skill หนึ่งเป็นการตั้งป้อมนะครับผมยิงไปยังทิศทางต่างๆนะฮะซึ่งเราจะไม่สามารถที่จะเดินได้แต่เราสามารถที่จะควบคุมทิศทางได้นะครับ ใช้ mana นิดหน่อยแต่ว่าก็แรงอยู่นะครับต้นเกมฮะเนี่ยเราไกลด้วย ส่วน skill สองครับผมเป็น skill ยิงพลุขึ้นฟ้านะครับ ลงมาสร้าง damage แล้วก็เอ่อทำให้ศัตรู slow นิดหน่อย skill สามเป็นระยะนะครับผมก็ทำให้ เราเก่งขึ้นว่างั้นเถอะแล้วก็ ulti นะครับผมก็เป็น damage หลักของอันนี้นะผมอายุอาวุธนิวเคลียร์นี่นี่ดูดูดูนี่ไงหิวกูดิหิวกูดิ <laughs> หิวกูดิ หิวกูเหรอหิวกูเหรอหิวกูเหรอ หิวกูเหรอหิวกูเหรอ ถามมันสิว่าหิวกูเหรอ <laughs> อยากจะได้ให้มาก <laughs> อยากจะได้ให้มากโอ้ยทีมเราหนักเหมือนกัน โอ้ทีมเราเริ่มเดือดกว่านะครับผม โอ้โหเอาว่ะสกอร์มันสองต่อแปดนะครับก็ถือว่า เป็นการสั่งสอนแล้วกันนะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ชนะนะครับอย่าเพิ่งไปปากดีนะฮะนี่คือคำสอนของต้นนะครับผม
<laughs> มันคือเรื่องจริงอะเดี๋ยวมันจะโดนโถมแล้วเดี๋ยวจะพูดไม่ออกกัน
<laughs> ให้แม่งพิมพ์ไปก่อนใช่ไหมให้แม่งพิมพ์ไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบปุ๊บ โถมเลยครับ แล้วเขาจะร้อนนะฮะเอาจริงแต่ตอนนี้เขาร้อน
คือมังกี้นี่เงียบไปเลยเว้ยสังเกตดิต้นเกมมาแบบว่าแบบ
เออ ตั้งใจอยู่
ปากแซ่บมาก
มันพยายามตั้งใจอยู่แต่ว่าหารู้ไหมว่าตอนเนี้ย มันไม่ทันแล้วตอนนี้มันร้อนไปแล้ว
ขอกำลังเสริมหน่อย
อารมณ์มันร้อนไปแล้วนะครับอารมณ์มันพลุ่งพล่านแล้วมันจะตั้งใจเล่นเป็นพิเศษนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าทวีคูณมาตั้งแต่ต้นเกมตอนที่มันไม่มีสติอ่ะมันโดนไปสองตัวครับผม ก็ทำให้เขานั้น อาจจะแย่กว่าเรานะครับเพราะเป็นฮีโร่เลนกลางด้วยนะมังกี้เกมเนี้ยเป็นตัวแก๊งด้วยนะครับผมตัวเปิดนะฮะ แม่ดูดูตั้งใจเล่นไปฟงไฟฟ้าไปฟงไฟฟ้า ต้องระวังนะเมื่อกี้นี้
ศัตรูหายไป
เหมือนเดวเลอร์นะครับผม จะพยายาม hook เราด้วยนะที่สำคัญน่ะ มันน่ากลัวตรงนี้แหละถ้าเดวเลอร์มาเปิด เหงาเลยนะบอกเลยว่า fight นี้เหงาอู้แล้วบัตรฮันเตอร์ด้วยต้น ลองคิดดูดิบัตร ulti แล้วเดวเลอร์ hook โอ้โหแสบแค่คิดก็ถลอกหนังแล้วครับผม นี่ครับเขาขึ้นมาแล้วฮะตรงด้านบนครับผม มาเยอะเลยครับ แล้ววอชิปเหมือนจะเปิดแล้วนะผมนี่ครับโดนเอโรเนียแช่อยู่นะฮะ โอ้โหพยายามจะเข้ามาเปิด มากันสี่นะครับ สงสัยต้องมีป้อมติดไม้ติดมืออู้แล้วเขาเรียกกำลังเสริมเหมือนกันแล้วกัดนะผมเรา ulti หวดไปเลยครับผมแล้วนี่ครับมังกี้ครับโอ้โหแล้วไปด้านหลังครับโดนโดนอยู่แต่ว่าไม่โดนมังกี้แล้วมังกี้หายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วเอโรเนียหายสองครับผมตรงนี้ครับผมเพื่อนเราไม่รอดนะฮะแต่ว่ายังไงครับผมเพื่อนเราพยายามที่จะ หนีออกมาจากการโดน hook จากเดวเลอร์นะครับผมส่วนเราครับผมซอยอยู่ตรงนี้ครับผมซอยยับยับซอยยับยับโอ้โหโอ้โหตีไม่ไหวแล้วตีไม่ไหวแล้วโดนบัตรฮันเตอร์ฆ่าไปครับผมยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่กับบัตรแล้วบัตรบอกว่าอยากจะใบเรามีสองครับผมแล้วนี่ครับผมหวดบัตรบัตรหายต้องเอาให้ตายนี่ครับผมเราหายไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ผมแล้ว slow ไหม slow ไหมยางยางครับผม
พอก่อนพอก่อน
creep เยอะ creep เยอะ creep เยอะ อันตรายอันตราย
ไอ้แมทเอโรเนียมันมาไง
อ่าเอโรเนียมานี่ครับผมยิงอัดเอโรเนียอัดเอโรเนียอัดแม่งเออไปไหนมึงไปไหนโอ้โห ulti เลยเหรอมึงร้อนนะมึงก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยมึงก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยมึงก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับผู้เล่นขาดสตินะครับอันนี้จากใจเลยครับ ไม่ต้องสนใจหรอกว่าเออเอ้ยแรงไหนนะครับเอาจริงๆนะไม่ว่าแรงไหนถ้าแม่งขาดสติ มันเป็นอย่างนี้ทุกคนนะผม <laughs> กูบอกเลยว่าตอนนี้จี๊ดมากอ่ะจริงๆ
มันถึงทีกูกูขอบ้างกูขอบ้างเออ
อีทีม เออ แม่งร้อนจัดเลยกูบอกเลยทีมมึงตอนเนี้ย ทนไม่ไหวแล้วนะฮะทนไม่ไหวแล้วนะครับ นี่มาแล้ว มาเป็น ทางด้านของ เออเจสเปียนะครับ ไอเทมดี โอ้ย ไอเทมดี ไอเทมเด็ดนะครับ ไอเทมที่จะเสริมความแรงในการตีของเรานะครับ เขาเรียกว่าเอามาเสริมระยะดีกว่า เอาจริงๆเลยคือแบบ เราไม่ได้สนใจหรอกครับว่ามันจะแบบว่าอะไรยังไงฮะ เราสนใจว่าเราอยู่ไกลๆก็พอครับ ตอนนี้พยายามที่จะรักษา social distance ไว้ก่อน แม่ไปหนีฟาร์มนะ มังกี้มังกี้บอกกูอยากจะ gank ว่ะ
เข้าปะทะตรงนี้
กูอยากจะได้สัก fight ว่ะ กูบอกเลยถ้าได้สัก fight หนึ่งเนี่ย ปากกลับมาเลยนะ เนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่าเขาแบบ genocide ห้าตัวโดยที่เขาไม่ตายเลยอ่ะ จะกลายเป็น สิบสองต่อ สิบสี่ และผมบอกเลยว่า อย่าอย่าให้เกิดขึ้นแบบนั้นเด็ดขาดครับ ถ้าเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นขึ้นมานะครับ อีกทีมนึงเขาจะมีกำลังใจนะครับ แล้วสิ่งนี้แหละมันจะทำให้อีกทีมนึงเขาตั้งใจเล่น นี่ครับรอหลังเลยนะครับ ปาไปหนึ่งค้อนนะผมปาหนึ่งค้อนยิงครับผมโอ้โหนี่ครับหวดด้วยอันติจะตายดิครับ แม่ โดนทุบนะครับผม เรายิงไกลอยู่แล้วอ่ะเข้าถึงยากอยู่นะเพื่อน แล้วนี่ครับผมตันไปครับแล้วโอ้โหยิงยับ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 โอ้โหแทบตายแทบตายตายอยู่นะครับผมถึงตายครับผมถึงตายนะครับไม่ได้แค่เกือบนะผมแล้วตรงนี้ครับผมเดวเลอร์โดนทุบอยู่แล้วยิงครับผมอัดคาคลิปแล้วตายไปอีกหนึ่งตัวกดแฮตทริกครับผม อ้าวรอคอนพิมพ์บ้างถึงเวลากูบ้างแล้ว ถามดิว่าเฮ้ยเฮ้ยคลิปเฮ้ยใครขโมยคีย์บอร์ดไปแล้วเหรอ แฟนฟัง <laughs> มึงเร็วกูอีกเนี่ย
<laughs> ต้องกระตุ้นในพวกนี้มันต้องกระตุ้น
แป้นหายแป้นหายเฉย อ้าวใกล้แล้วนะสามนาทีนะบอกว่าใกล้แล้วสามนาทีแหละสามนาทีแหละยิงให้ครับผมยิงให้ได้กลับเร็วๆ ได้กลับเร็วๆโอ้โห อุ้ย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 ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันมีป่ะเซอร์ไพรส์ป่ะเมื่อกี้เห็น
<laughs> มาครับผม มีการบอกให้เขาคอนแล้วนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ฮะฮะ
ผมก็บอกเลยนะคอนไปไอ้ไก่นี่บอกตัวเองหรือเปล่า
<laughs> เอ้าเขาพิมพ์บอกเหรอ
เออวัดนะบอกว่าคอนไปไอ้ไก่ว่ะเฮ้ยนี่มันกด
โอ้โหสภาพสภาพ คือตอนเนี้ยฮะ
คือคือแบบ ไม่ดูตัวเองอ่ะตอนเนี้ยสภาพเนี่ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ ใช่เฮ้ยแต่เขาก็ยังเล่นดีอยู่นะหนึ่งตายหนึ่งเลยนะมันมันไม่ได้แย่นะเว้ย นี่โอ้โหโดนฮุกอีกแล้ว โอ้โหกูอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ตายกูไม่ตายโอ้โหแล้วเพื่อนกูโดนโอ้โหเพื่อนโดนผมแล้วรอสวบสวบกลับอุ้ย อุ้ยโดนว่ะไปเดินเล่นทะลึ่งบ้องมั่วนะครับผม ตายนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับพยายามจะซอยอยู่ด้านหลังครับตอนนี้แล้วแล้ว skill หมดนะครับ โอ้ยมังกี้มามังกี้มาเฮ้ยเฮ้ยอย่าด้วยกูรู้กูรู้เฮ้ยรู้ด้วยว่ามีว่าไปไหนแล้วเพื่อน ไปไหนแล้วครับรู้สึกว่าจะวงแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วเฮ้ยกูกลับไว้ไว้ตอนต้นไว้ วาย โอ้ยกูเล่นยากชิบหายเลย
ผมแม่งทุกตัวเลยเมื่อกี้มันเมื่อกี้มังกี้ก็จะเอาเราใช่ไหมเดโวมังกี้เสร็จบาร์ฮันเตอร์แม่งจะเอาอีกคือต้องต้องระวังทุกทางอ่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยแหละมันเขาจะได้มาสนใจเราไง ปล่อยเขาไปเลย ถ้าเขาคิดว่าเขาอยู่ได้
โอ้ยมังกี้มันหายไปจากระบบนิเวศเลยว่ะไม่มีแล้วว่ะกูใช้คำว่าศูนย์พันแล้วกัน
เอาแบบนั้นไปเลย <laughs> เอาครับอุ้ยเจอพอดีเลยอะ เจอพอดีครับ ไม่เป็นไรครับออกนูมาก่อนครับเอามากันตัวเองครับ ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าเราจะแบบ เขาเรียกว่าเราจะเป็นกลายเป็นที่ต้องการของสังคมนะแต่ว่า ผมเชื่อว่ามันสนุกได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องมาด่ากันนะแต่ว่าถ้าด่ากันแล้วก็มาเนี่ยก็แสบตะกูจัดคืนบ้างฮะ
เออแซบแล้วก็ต้องเอาหน่อยไอ้วอลชิปนี่ก็ใช้ใช้ย่อยนะทีมเราอ่ะ
เออ ใช่
พอคิวได้ปั๊บด่ามันด่ามันมันบอกอย่างงี้
<laughs>
<laughs> ด่ามันดิ
เออสลับกันสลับกันนี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปกระถุงบ้านกระถุงบ้านบ้างครับ นี่พูดถึงแล้วเราดันบ้านได้เลยเนี่ย อุ้ยอยากให้ได้มากวินวอลมาฆ่า โอ้โหหิวจัดมา <laughs> หิวจัดจริงๆ หิวเกินอู้ยไฟลุกอะ หิวเกินต้องต้องเดวเลอร์มา โอ้โห โอ้โห หิวเกินที่ผาย
มันแค้นด้วยมังกี้ตอนนี้มันไปแล้วกำหมัดแล้วน่าจะทุบโต๊ะแล้ว
ใช่ ใช่ไม่ไหวแล้วจริง ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องเดวเลอร์ต่อแล้ว ต้องเดวเลอร์ต่อแล้วจริงๆ
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
นี่ครับสกอร์ค่อนข้างที่จะฉีกนะครับผมแล้วก็ถือว่าไปไกลแล้วฮะ มา เล่นไหนต่อดีมันไม่สู้แล้ว มามีการนัดเลนกลางครับผมมีการนัดปะทะนะครับ โอ้โหฮุกไม่โดนฮุกโดนนี่ได้เปิดไฟเลยนะสวยๆเลยนะบอกเพื่อนไปโดนฮุกก็ได้ไหมไอตัววอชีฟอะเขามี skill เอ่อพุ่งหนีอยู่แล้วอะ
เออเออเดี๋ยวลองดู
ไม่ก็ช้างก็ได้โดนฮุกไม่น่า ไม่น่าจะตาย เอาครับตอนนี้มีการจัดระเบียบทัพนะครับผมนิดหน่อยครับ ก็ จัดให้พอ เป็นรูปขบวนนะครับ เฮ้ยแบ็กสมิธมึงตายนะเพื่อนโอ้ย โอ้โหบอกวอชีฟขึ้นไปโดนฮุกหน่อยปะ ช้างก็ได้อึดอยู่ นั่นช่วยกันทำมาหากินนะครับ มาว่ะมีการเรียกกลางว่ะ โอ้โห เลือกให้เลยครับผมแล้วไปไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปมันเปรี้ยวจังนะ
<laughs> กูชอบความสดว่ะ
โอ้สภาพ
เหมือนแบบลองของอ่ะลองของเดโวอ่ะ
สภาพ นี่มีมีฮิวให้ด้วยโอ้ยยืนเฉยๆหัวร้อนแล้วนะกัดแม่งแล้วล่ะเอ้ยนอนแม่งนอนแม่งเอ้ยกูอยากว่ากูเจ็บ โอ้โหโดนแล้วต้นอันนี้ตายอันนี้ถึงตาย อูแบ็กสมิธบอกไม่ตายด้วยครับผมแล้วก็หวด แล้วตายไม่ตายผมแบ็กสมิธไม่ตายรอดได้ครับผมโอ้โหที่ฮิวครับผมช็อตนี้แล้วตอนหลังเขาพยายามจะเข้ามาล้วงผมเรายิงยิงให้ยับครับผมแล้วตรงนี้แล้วมังกี้พยายามจะโยหนีโยโยตายอยู่ดีครับผมตอนนี้ ulti ไหม ulti ไหมยังไงแล้ว ulti ไปครับผมแล้วตรงนี้ครับอะไรฮันเตอร์อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนไปไหนยิงให้ยับยิงให้แตกเออ อ้าว เรียบร้อยครับผมหมดครับ เรียบร้อยครับหกร้อยหกสิบหกครับผม จี พี เอ็ม ครับ อ้าว <laughs> เฮ้ยร่วมไปถมหน้าป้อมเลยถมหน้าป้อมเลย
น้ำพุอะน้ำพุอะ
เออน้ำพุเลยดีกว่าไปเล่นหน้าป้อมเลยดีกว่าปะ
มันมันมัน
ดูเลือดสักอัน
มันไม่มีใครมาเล่นกับกูดิกูคนเดียวไม่ได้เลย
เนี่ยบอกบอกบอกช้างไปไปไหมเพื่อนไปไหมพอชีฟ หน้าป้อมหน่อยยืนเลยยืนเลยยืนค้ำเลย
ถามถามเดี๋ยวชวนให้ชวนให้
ตายได้อยู่แล้วยังไงก็สกอร์ขาดอยู่แล้วนะ แต่มันจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะมันจะ เจ็บแค่เจ็บช้ำน้ำใจนะเอาจริงๆดูดิเขาพยายามจะฆ่าเราทุกอย่างอ่ะ โอ้โห ดูครับ ดูครับ เจ็บช้ำน้ำใจทุกอย่าง
ดาบทองว่าละเล็กมาขนาดนี้แล้วโอ้โห
เออดาบทองไปเลย
ต้องดาบทองมาตบแล้ววะ
มาดาบทองตบ <laughs> มันครับผมงานนี้ครับ งานนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ อ่า เคลียร์คงเคลียร์คีปไปก่อน แม่ อุปกรณ์มาแล้วครับผมวัยรุ่นอุปกรณ์ครับ <laughs> เอาจริงๆอะเสาวอชีฟที่มันเป็นเสาฮิวอะมันเก่งนะเมื่อกี้ทำให้แบ็กสมิธไม่ตายเลยนะ เอา ulti ถึงนี่คือหมอบนะครับหมอบ เอาเฮ้ยยิงเพื่อนเรา เฮ้ยโอ้โห
Know your place, peasant.
เออตายได้ก็ดีชิบหาย <laughs> เปรี้ยวจัดเปรี้ยวจัด
<laughs> เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเกินเปรี้ยวจนทีมแมงหมันไส้เลยครับ มันจะเปรี้ยวอะไรขนาดนั้น นี่ครับพยายามจะฟาร์มระดับทองนะครับมันขาดอีกไม่เท่าไหร่ฮะ
พี่โดนว่ะ
เฮ้ยโดน เฮ้ย โดนดักซ้ำครับผมหลายจุดแล้วนะฮะ มาเด้สองต่อห้าแล้วล่ะ นี่ครับแล้วเก็บเลยครับตรงนี้ไม่ให้กลับครับผมนี่ไง ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ ระวังนะ <laughs> อยู่แต่หลังเพื่อนผมบอกโอ้ กูอยู่หน้ามึงก็สู้ไม่ได้เพื่อน ตอนนี้มันคนละเชิงแล้วบอกเขาไป นี่ไงนี่ไงเอ้ย เอาจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการหาตำแหน่งเล่นนะผมเราจะให้เราเป็นตัวแท้งเหรอ เออ อยู่หน้ากลัวยืน <laughs> บอกว่าไม่อยากจะอยู่หน้าเดี๋ยวยืนข้างบ่อมึงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวสลับเข้าไปในบ่อ <laughs> เอาครับผมน่าจะได้ดาบทองแล้วนะครับผม <laughs> อยากเห็นแบบยืนหน้านะอย่าหนีนะเอออย่าหนีแล้วกัน
มึงรอเลยกูยิงคาร์บอร์ดเดี๋ยวมึงหลังจากนี้แหละอยู่หน้าให้ดู
<laughs> ยืนหน้าเหรอเพื่อน ดับเออเอาเอาดูดเลือดมาหน่อยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ดุดดับทองมาแล้ว สนุกกันที่นี่มึง
มันก็ยังยื้อนะมันก็ยังสู้นะครับผม สู้มือจริงๆครับ ไม่ยอมจริงเว้ยเฮ้ย อันนี้คือของใหญ่แล้วนะ
เออเอาคองกันดีกว่าไปเอาชัวร์ไปเอาชัวร์ไปแล้วเดี๋ยวไปยิงกันหน้าบอเลย
อ่า
ให้สอนให้เด็กมันรู้
สอนให้เด็กได้รับรู้ อ่ะ ขออนุญาตนะครับผู้ชมครับคองโกนิดนึงครับคองโกประกันภัยนิดนึงครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะถลุงเข้าไปได้แบบเขาเรียกว่าสุดในครับ ในสุดครับผม มา เอาไหนกดเฮดเลย มา มึงเจอเลยมา อยู่ข้างหลัง แหมพิมพ์ไม่จบไม่สิ้นสักที มา ของบอกให้บอกเพื่อนโถมเลยกูไม่รอแล้วนะ มามา โอ้โหแน่จริงออกมาหนึ่งหนึ่งกูดิบอกว่าอย่าหนีนะ <laughs> หนึ่งหนึ่งนายสู้ได้เหรอเรื่องสิบเอ็ดอะอันนี้ไม่ได้แบบบูลลี่นะครับสิบเอ็ดกับสิบแปดอะ โอ้โห อย่าว่าแต่หนึ่งหนึ่งเลยครับตอนนี้ให้เขาสองยังสู้ไม่ได้เลย ไปฮุกให้โดนดิเพื่อน <laughs> จะได้ไฟสักทีนะฮะ โอ้โหอันติอัดมาอย่างนี้ว้าวแล้วเรียบร้อยผม ไป บอกแบ็กสมิธไปโดนฮุกให้หน่อยไปไหนๆมันก็เปรี้ยวแล้วโอ้โหฮุกคีป ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเพื่อน สักหน่อยต้องให้พวกช้างว่ะช้างอาจจะไม่ตายแน่ๆ บอกโดนดึงให้หน่อยเพื่อนช้างโดนดึงให้หน่อย โดนดึงให้หน่อย
เข้าปะทะตรงนี้
เออโดนดึงให้หน่อยโดนดึงให้หน่อยตั้งใจดึงเลย ตั้งใจโดนดึงเลย โอ้สภาพ กูถามจริงเหอะ สักหน่อยไหมล่ะ ไหนไปยืนหน้าหน่อยดิยืนหน้าหน่อยดิเออยืนหน้าหน่อยดิ แล้วยิงตรงนี้ผมโอ้โหสบายสบายชิวๆครับผมพิวๆตายคู่นะครับแบบนี้ครับดาบทองกูมาแล้วนะฮะ
ไอ้ตัวซ่าตัวซ่า
เอาอะไร ตัวซ่าตัวซ่ายืนหน้าบ่อไม่ต้องยิง ไม่ต้องไม่ต้องเอาเข้าไปก็หน้าบ่อแล้วเนี่ยมาหน้าบ่อแล้วเนี่ยฮัลโหลมาหน้าบ่อแล้วมาหน้าบ่อแล้ว ปีหน้าบ่อหน่อยปีหน้าบ่อหน่อยขอหน้าหน้าเลยขอหน้าหน้าเลยเขาเรียกว่าขอสุดขอบเลย
ขอชาร์จพลังแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นกัน
เออชาร์จพลังก่อนครับ เดี๋ยวมันไม่ตายเดี๋ยวมันไม่ตายอะไรแช่เหรอแช่เหรอแช่เหรอ เสียครับผมเสียชีวิตครับ อ้าวเสียชีวิตเสียชีวิตเสียชีวิตอ้าวเรียบร้อยครับผม ยืนหน้าแล้วนะ เฮ้ยไปยืนหน้าอีกยืนหน้าอีกต้นยืนหน้าอีกเร็วยืนหน้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหมังกี้นี่หนักเลยครับเบ็ดเมลระวังระวังเบ็ดเมล <laughs> โอ้โหนี่อะไรเนี่ย สภาพ อุ้ยหลบได้จ้าหลบได้จ้า <laughs> เรามันยิงไกลเกินไปปะวะ กูว่ามึงต้องมีดูดเลือดไหมต้น หรือว่าวินวอล์กก็ได้เอาสักชิ้นหนึ่งเอาไว้หนี
วินวอล์ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววินวอล์กให้ได้อยู่
เออเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย หวัดดีโยโย่แคมหวัดดีโยโย่
<laughs> ไอ้บัตรนี่ต้องเก็บอันติให้มันไอเด็กนี่พิเศษหน่อย
<laughs> สองวิจ้ารอจ้า อ้าว อยากจะฆ่าให้มากเฮ้ยเนี่ยมาพอดีเลย เอาจัดให้แบบเบิ่มๆเลยนะจ๊ะโอ้โหมันหนีข้างในว่ะ
เดโวมันรอ
เดี๋ยวเริ่มรอรอฮุก เดี๋ยวเริ่มรอฮุกโอ้โหดูดูดูโดนโดนโดนอุ้ยระวัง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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันจันติมันจันติไอ้จ้าจ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ย
ดาบทองสองเล่มเลยปะล่ะ สามเม็ดตายอะไรอย่างงี้
เออเออสามไม่ตายไปเลยพอพอ
เออ
โอ้โห แม่สามไม่ตาย นี่ก็สนั่นแล้วนะนี่ก็สถานแล้วนะนี่เอาออกเขียวแล้วนะ ไปดาบทองสองเม็ดมา เรียกเป็นเม็ดเลยดาบทองมึงเนี่ย
เอ้ยเขาบอกว่าเทโวว่าทีมกูมีสงครามภายในว่ะกูว่าบัตรทันเตอร์ตีกับมังกี้แน่เลย
<laughs> ไหนวะ เออว่ะอย่าว่าแต่ทีมมึงด่าเลยทีมกูตีกันเองเลย <laughs> น่ะอะไรวะ ฮาวะ ฮาจริง
มันด่ามังกี้แบบแบบพวกแบบว่าพอจะแพ้แล้วโทษคนอื่นมึงมึงไม่ดูมึงเลยไม่ออกโคเด็กไอ้ชิบหาย
เออ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่มึงด่าอย่าว่าแต่มึงด่าพวกมันเลย อย่าว่าแต่มึงด่าพวกมันเลยอย่างกูยังไม่เห็นเลยเฮ้ยกูจะให้มันแชทไม่ไหลยังไงวะ
กดอ่ะกด ไม่รู้อ่ะ
อย่าว่าแต่มึงด่าพวกมันเลยทีมกูยังด่ากันเองแล้ว <laughs> ไปดาบทองอีกเล่มหนึ่งไป เม็ดเดียวล่วงครับผมพับเลยครับ เม็ดเดียวคอพับนะครับผม ดาบทองไปอุ้ยโดนว่ะ อ้าวตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยครับผมอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยโอ้โหตัวนี้ดาบทองตัวนี้ดาบทองตัวนี้ดาบทองครับผมตัวนี้ดาบทองคอยด้านหลังคอยด้านทองด้านหลังแล้วยังเฝ้าคอยสองเม็ดหายสองตัวครับผมแล้วก็กดมาเป็นดาบทองเม็ดที่สองครับผมกำลังมาส่งกำลังมาเสิร์ฟ ไปไหนแล้วล่ะเอาหวัดดีโยโย่แคมโยโย่แคม เนี่ยก็เนี่ยวัดนะยืนยืนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยอะถามดิ เมื่อกี้กระทบไหล่แล้วนะ เมื่อกี้มีบัตรจับมือหรือเปล่าเข้ามาใกล้ขนาดนั้นน่ะ
สองหนึ่งว่ะ <laughs> มันสองหนึ่งยังไงวะเมื่อกี้
มีสกอร์ด้วยเหรอวะกูไปนับสกอร์มันตอนไหนวะเนี่ย อ๋อเขานับสกอร์การต่อสู้ระหว่างเขากับเราอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหอ๋อ เขาจะบอกเขาจะหาว่าเพื่อนเราที่มีเลือดเท่านั้นน่ะมาช่วยอ่ะ อย่าบ้าเลยดาบทองขนาดนี้ต้องต้องใครช่วยกูเลย ปักวอร์ดไหมต้น เออ โอ้โหสภาพมึงปักชิบหายกูถามจริง โอ้โหยืนอย่างนี้วูบนะครับ อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรเบ็ดเมลใจเย็นเบ็ดเมลเบ็ดเมลไม่ได้ยิงนิดเดียวก็ยังดี โอ้โหดูยิงโอ้โห นี่ครับเรียบร้อยโอ้ยโคเด็กพยายามจะมาฉีดพยายามจะมาฉีด โอ้โหตายคาบ่อ
มังกี้มันไปล่างแล้วว่ะ
เมื่อกี้มันหนีทับ ไม่คอนด้วยเหรอไม่ไม่คอนแล้ว นี่ครับกดเลือดนิดหน่อยครับ ไม่มีใครยืนกับมึงแล้ว ยืนไม่ไหวแล้ว นี่ครับแล้วก็ทุบป้อมแล้วเรียบร้อยครับผม จี พี เอ็ม ไปที่เกือบเกือบแปดร้อยนะครับผมตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบกว่ากว่า
ชอบอันนี้กูชอบ นี่นี่กูชอบกูชอบอันนี้กูชอบ
อะไรวะ ไทยแลนด์ไม่มีรีโว้ย ไทยแลนด์ไม่มีรีโว้ย โอ้ยืนยังไม่ไหวโอ้ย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 ชิบหายแล้ว
ดาบทองตก
ชิบหายแล้ว
เซอร์ไพรส์ก่อนจบเลย
เอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยใครเอาดาบทองไปอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเอาไปคนละอันเลยทั้งบัตรทั้งนี้เลยเอาแล้ว เอา สรุปแล้วคือไม่คอนนะผมจบเลยครับ
โอ้ยอมใจเนอะเก่งเขาเขาใจเขาแข็งมากอ่ะ
เออคีปสู้ไม่ไหวครับสู้คีปไม่ไหวครับยี่สิบเจ็ดตัวตายสอง assist เก้าครับผม จี พี เอ็ม เจ็ดร้อยแปดสิบนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสูญสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย